คุณผู้ชมครับอีกเพียงอาทิตย์เดียวนะครับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งที่สองของน้องบี้เดอะสตาร์ของเรานะครับก็จะระเบิดความมันแล้ว
กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Love มากมาย สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
น้องจะต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยคุณพี่สองรอบเต็มๆนี้น้องต้องไปทุกรอบเพราะว่าแค่น้องเช็คชื่อแขกรับเชิญนะ
เออ มีใครบ้าง
กรี๊ดกันทนหล่น
เออ
พี่สิงโตพี่แกรนเดอะสตาร์ห้า
เออ อ่า
and พี่นาวินต้า
เออ
และครั้งแรกบนเวทีของ
พี่แอฟทักษะออนโอ๊ย
แขกรับเชิญเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช
โอ้โหพลาดไม่ได้นะครับดาราสตอรี่ของเราก็ไม่พลาดนะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยครับไปชมเลยครับ
่
อีกเพียงไม่กี่วันความมันบนเวทีคอนเสิร์ต Love มากมายก็จะระเบิดขึ้นแล้ว วันนี้ดาราสตอรี่ก็เลยบุกไปถึงห้องซ้อม ดูความพร้อมของบรรดาแขกรับเชิญ ที่จะมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีนี้ค่ะ นอกจากนี้บนเวทีคอนเสิร์ต Love มากมายก็ยังมีหนุ่มหน้าใสรุ่นพี่ดีกรีด็อกเตอร์อย่างนาวินต้ามาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลง ร่วมกับสาวแอฟทักษอร ที่รายหลังเนี่ยหนุ่มบี้เขายอมรับว่าใช้เวลาตื้ออยู่นาน ตั้งแต่ถ่ายละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งด้วยกัน แต่ก็ถือว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะ เพราะว่าสาวแอฟไม่เคยขึ้นเป็นแขกรับเชิญให้กับคอนเสิร์ตไหนเลยนะคะ
จริงๆแล้วสำหรับแอฟเนี่ยไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเลยค่ะร้องเพลงแล้วก็เต้นรำครั้งแรกบนเวทีคอนเสิร์ตค่ะต้องฝึกทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยปกติแล้วทำไม่เป็น <laughs> แต่ก็ค่ะเพื่อเพื่อบี้เพื่อแฟนคลับบี้นะคะก็เดี๋ยวทำเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับบี้แฟนคลับแอฟนะคะมาดูกันเยอะๆเลยนะคะก็มีสองรอบค่ะรอบวันที่สิบเอ็ดและสิบสองกรกฎาคมนะคะสำหรับรอบวันที่สิบสองเนี่ยยังพอมีบัตรเหลืออยู่ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรก็รีบมาจองกันนะคะแล้วเดี๋ยวไปพบกันที่วันคอนเสิร์ตค่ะ
Wait a minute รอหน่อยรอ